สบายดีพี่น้องทังทายสบายดีเอสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบอไดเปิดแพทพี่น้องสบายดีกันกสบัสดีค่ะสวัยดีค่ะสดีอุ้ยอยางมาหาเมลนะดูก้ยแม่เช็ดกินให้จากสบายดีก่อนโอ้ดุติดเม่ดีอรอพี่น้องได้ยินเสียงกระจื้อนอเออจอยบายบาย อเอ้ยมือนีหบอบบี้สิแกงน้องใหม่อันนี้อีเมียเอามาเตาสวนแกงน้องใหม่กินเด้แกงงามเด้ยหาเบึ้งอันนี้น้ำยาหนักหน่องไอ้ที่เอาอิเล่รอคุณไห้คู่จอยเอาดุไขานล็อกหน้องบอบบี้ก็เสิมาแกงน้องใหม่แกงกินเดะน้องใม่ก็น้องใม่ยุ่งสวนได้นี่ทางเนื้อก็จะดุ ngạm đai phụ bớt ra ăn đai phụ bớt phụ chỉ xay hết nặng thì nó xay xa nói dạ nặng hết đai đi. đủ có hết cả hãy xay hết nặng thế แล้วบิ๊กใช้เฮ็ดเฮ็ดข่าเฮ็ดดินนี่เฮ็ดธาเฮ็ดข่าเฮ็ดดินเลยนตัวนี้เห็นเฮ็ดฐานพี่ไหคผู้จอยหาดวกไว้ตั้งแต่เนี่ยมันนะเนี่ยพุนผูดใดตั้งแต่ตัองมาผู้พี่นนองมันยังมีเฮ็ดอยู่มีเฮ็ดทุนูนะบิบกสีส้มสีมือแกงแส็บๆโดนมันเวผู้สามนใตูยน้องไนแกงอีเมล้วก็ไปเด่นบุญใี่ไหย หมูสามชั้นนี่ใส่โอเคตอนนี้มันก็ผุดแต่เหน่งไอ้บ๊อบบีใส่หน้าเขี้ยวเขียวด้วยสิแห่งเบิ่งอที่บ๊อบบีแกงนันผุดแต่น้อ่งไอ้บ๊อบบี้สิเอาหมูลงหมูใส่ลงไปหมูสามชั้นพี่หน่องไอ้ต่ว่าบ๊อบบีมันคอยมากกเนื้อแต่กาที่ใส่เห็ดตรงไปนเห็ดขาเห็ดขาเห็ดดินเห็ดท่านเห็ดทุู่ Sad đôi nắp nắp làm hết nắp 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 làm hết nắp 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 có bị khó xin. số tiền số đồ xe mặt ạ đọc nè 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 Có nè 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 đột nè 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 นี่ตุดีแค่น้ำตาลนิดนึงบวานอกพี่น้องบมุไฟมากเนาะนี่ก็อืตอนดอ่ะลายวเดีวสิอัดฮะหอมใส่กงสิหอมเนาะ นี่ไมนู่นตำหมักฮูงนะใช่ไหมซัสอลาเบื้อนเลื้อจริงหรืยอันไหนขอดีต <Three. S 1> pues ัวตำก่องเขาไว้เลยเท่าไหร่เท่าไหร่ซีเบื้องห่างไก่เนี้ยนี่กจะกินเขาดปลาคือเนี่ยอืนอวดไก่แกนมาอีกยัน ไปนะทุกคนนี่ชก็ขน no. ี okay, ้เนาะ่เขาชเเบื่อได้ไหมตัวิมึงหนึนบ้านีเอแหละแหละเข้มด้วยจางเข้มบู่้ากวกายี้พี่น้องเอ้ยนี่ขาวุงอยู่เรื่อยปีตั้งใหม่แกหุงเออตหม่ว่าแกหุงต แก่หมอยากอนี่ตามนอเ็อยกเ็เสตามนอมก่หนใชพักแงด้ยเอจ่บหน่อยมาพักแงเปื่อยหอมอีนะขอสตอรี่ก็สักบาทแม่บพริกใส่อยพริกดิบก็ใส่บ่มีพริกดิบก็ดี เออพีแข่งกับท่านตำใสตอน้คืมาแฉะสักทักแฉะนะคอยดื้อคอยขอโทษพี่้าัมเฟสหันกรแชบอีกแล้วแใส่ก็ได้น่าอใส่ก็ได้แ่บแดกชิมแม่ปีชิมสันปีชิมแฉะเดี๋ยวจะรับโมมีความเผ็ดสุดนีกระใส่ะอยากองเล่ส่จอเเนาะชันมีเล่แเดี๋ยวจตอรีบจัก ตามมาคุ้งพี่น้องเอ้ยโอ้ยเลีพี่เขาเจ้าพี่เจ้านี้ไม่ใช่น้องอะดอั่งกินนี้ก็พักกันชีดมยอนเกือบได้กือบตามเกือบซูเดียเจอได้ก็สีอดวอดด้ขึ้นกันนะคะนี่อ่นอดด้แล้แมใม่อย่างอยู่ชีโดครบมักีชอุ่นนะให้พีเจ้านี้ต้องกิน มีอะไ่ดินหอมก็พอดีพนี้อย่างเปืตอยดีคนมากหอมเกี้ยหอมพักนี้นี่ว่ามิ้นหบานใช้เนี่ยกับบัวเนี่ยแบบ้านมาากบ้านอังกด ออมีดิสองสวยได้รอดอีปีบ่วนเดียเราไปซืิอไทยกิบนะนจกินเจังลยเ่อวนะนากินขึ้นยังนี่อือเราเลยดุกันกระไรไกิบสองสวย พ mm ี่เมย์กับพ่อยู่พี่เมย์ไปบุญบุญกต่ทินบันคิดิพี่น้องบันคิดีขาดเนาะมุดงามไปมีแต่ผู้เฒ่าก็ใบดูดมุดนะป้าหน้าตาพ่อไทยดูเป็นตัวันมีแต่กินอีดิกระรักกระโดดพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อมากินข้าวน้ำกันป้าผู้จอยกระด้องสร็จตอดีตลอดเวลาตลอดเวลาขาดไม่ได้จ้ะ

เราโมงกุ้กระเจี๊ยบด้ปีนี้ถือแกงนี่มันเลี้องพ้อมเราโมงกุ้งสมบัติแรื่องทำจังวันนี้วันหย่ายไปเป็นเซฟด้วยจ้ะโค้บเลตตีเลยหนี่ังบีบีกับจางโวยวายเลตตี้พวกคนกินไหนแกงไหวเสียทีเหนื่อยมากโวยแล้ว

นั่งท้องขาไม่กินอยู่กวนเลยขึนก็พูกกินนี่สร่างเน่ยพวกกูได้กินก็ได้ของพวกกวนนั่นได้พวกกวนได้กินได้ด่าพวกเอาไปต้องกินได้ได่มทั้งพวกกวยนี้มีกินนะจอยได้บุญจะทิ้นที่ดีบ้านเข้าวเหนียวกระปวดมันเลยแก่มานั่งเปก็ขวดกับเหล่แก่มาแก่เหนียวกับเห็่แก่เหนียวด้วยกัน

Nó chụp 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 ăn chụp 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 Ăn chụp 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 nó không có bị kín ở ngoài hàm này nữa hoặc là người Hôm nay là người hôm hoặc là người ta mất mặt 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 เห็ดผาสีดำดำใช่ไหใช่ใช่แต่อนั้นที่กินเห็ดเออันนั้นเห็ดผาเห็ดที่เราซื้อมาแม่มุแม่คนเนึ่นจะ้รงคิดแบบที่เราซื้อมารอก่อนจำได้ปะอร่อยั้ยเ็ดอวนี้มนมีได้กับคนเดนใบตุ้ยเลยเดียกินเมื่อปีอร่อยเมื่อปีไหนนะตอะไรกินดกเจอแล้ว่าแล้ว เออนักเรียนต้องใส่มากต้องชิวัดต้องใส่ได้บะหมี่กินต้องอวดกินได้เรื่อยกินได้เรื่อยหนูนี่คนชิวัดนั่งแต่งการเดินตัวแบบอวดมากชิวัดตัวอะไรนะไม่ต้องเว้นนี่ประเด็นนะนี่แต่งเขาดูเขาดู

con bình tĩnh là con đứa nổi con là только bạn khácBB😁 There is no other English are Και ch reag trên cái này khá th 어쨌든 d어서 hơn các bạn lắm dom là không chúng ta là người thân thân kommer s này cho chương trình t heightened endlich Cameron hoàn AD person Maker vô thơ các bạn nhớ bluetooth ănizzi Council giao từ AM failed มงมันอยู่เลยเนาะคอดลงเกิดเน,นาะครอเือาเอาไปไหป่าจอยเปิดเขาเจอนุ่ลงป่าคือเขาลงถังนจอยสิบวันขับอีต้นนาะเวล้เนาะ ทางประกอ้มันมองไอตัวมันมันวยเลี้ยงกันอาจารย์มาแต่ว่ามันหูอะจำหูอะ